ครับเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์วันทั้ง 7 นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2559 นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์หน้าที่การงานเหมาะสมที่จะ ทำอะไรให้เขาเห็นคุณค่า โอกาสดีเป็นของคุณแล้วอยากจะขยายธุรกิจอยากจะทำงานหรือนำเสนอผลงาน ความคิด ให้ผู้ใหญ่ได้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงการทำของเราจะเป็นอย่างไรนั้นมีความสำเร็จแน่นอนครับอย่านิ่งเฉยอย่าให้โอกาสดีๆผ่านไป ส่วนด้านการเงินรายจ่ายยังค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่แล้วมาจากการให้ความช่วยเหลือคนอื่น จะเดือดร้อนได้เพราะคนอื่นส่วนตัวเองไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้ารู้จักระวังเรื่องการเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราในช่วงนี้ สิ่งหนึ่งครับที่จะต้องระวังที่สุดเรื่องของความรัก สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยโอกาสที่จะพูดแล้วผิดพลาด หรือมีเหตุให้คุยอะไรกันไม่เข้าใจคิดคนละเรื่อง มองคนละมุม เป็นปัญหาเกิดขึ้นจนกระทบกระทั่งและมีโอกาสที่จะหันหลังให้กัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรปัญหาหนักสักแค่ไหนอย่าเอาชนะ อย่าไปคิดว่าเราคิดถูกทำถูกนะครับ ปล่อยให้มันผ่านไปครับแล้วอะไรก็จะดีขึ้น ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์ฮะหน้าที่การงานของคนเกิดวันจันทร์ประสบความสำเร็จหลายๆเรื่อง คิดทำอะไรขยายธุรกิจในช่วงนี้เหมาะสมที่สุด เริ่มต้นใหม่ตัดสินใจได้เลยงานเก่าที่ใครทำรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกมีปัญหาอยากจะเลิกอยากจะเปลี่ยนรีบจัดการรีบตัดสินใจ งานใหม่อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆคิดว่าควรจะทำอะไรแล้วมันโดดเด่นดีกว่าเดิม หรือเปลี่ยนแปลงให้มันสบายใจมากกว่าที่เก่าและตัดสินใจเลยครับดีที่สุดในช่วงนี้ ส่วนด้านการเงินไม่ใช่ปัญหาหนักถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างกระทบกระทั่งจากเรื่องเก่าเรื่องก่อนหนี้สินเดิมนะครับ มันก็ผ่านพ้นไปได้แต่สิ่งหนึ่งครับที่จะส่งเสริมอะไรดีๆเกิดขึ้น เขาบอกคุณจะมีโชคลาภคุณจะทำอะไรเสี่ยงๆคุณจะเกิดรายได้ที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนด้านความรัก ความรักเนี่ยจะบอกว่าดีๆจนเกินไปเป็นเหตุให้คนรักเกิดความไม่เข้าใจ มันไม่ถึงกับหึงหรอกครับแต่คิดว่าเราเองอาจจะเปลี่ยนแปลงเราเองอาจจะไม่มั่นใจไม่มั่นคงในความรู้สึก เป็นเหตุทำให้ความรักเกิดความขัดแย้งได้ง่ายรีบแสดงออกคำว่ารัก รีบทำกริยาให้เขารู้ว่าเรามีความตั้งใจจริง นะครับมีเหตุมีผลการครองเรือนของคู่ไปด้วยกันความรักจะได้มีความมั่นคงนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดวันอังคารเริ่มมีปัญหาในช่วงนี้ผู้ใหญ่ อาจจะรู้สึกว่าเราเองไม่ตั้งใจจริง ผู้ร่วมงานด้วยกันอาจจะรู้สึกว่าเราเองไม่ รีบเร่งไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเป็นองค์กรหรือไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเป็นทีม มีเกิดความขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะ มีเหตุให้เกิดความไม่เข้าใจกัน และเกิดความผิดพลาดในการตัดสินใจหลายๆอย่างต้องระวังที่สุด ส่วนด้านการเงิน จะมีรายได้มาจากหลายๆเรื่อง สิ่งหนึ่งที่คุณลงทุนไว้ทั้งงานประจำก็ดีงานอดิเรกก็ตามจะส่งเสริมให้การเงินและรายได้ผลประโยชน์เหล่านั้น ให้เราเอง มีความมั่นคงขึ้นมีความคล่องตัวมากกว่าเดิม ส่วนด้านความรัก คนรักรักเราอย่างมั่นใจ มีจิตใจมั่นคงกับเราแน่ๆแต่เราเองนั่นแหละ มีความหวังมีความตั้งใจหยิบยื่นอะไรเขารู้สึกดีกับเรา คุณต้องรีบจัดการนะครับ เพราะคุณเองเป็นตัวแปรกับความรักคนรักตั้งใจรักเราอย่างจริงจังเราเองรักเขาแค่ไหน ไม่ใช่บอกคำว่ารักรู้สึกว่ารักแต่การกระทำเราต้องคิดก่อนและความรักก็จะดีนะครับถ้าไม่คิดหรือปล่อยเลยตามเลยอาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธการลงทุนใหม่การเริ่มต้นใหม่การขยับขยายธุรกิจใหม่ๆ ห้ามหมด ใครจะคิดทำอะไรก็ตามหากลงทุนไปแล้วคิดว่าจะ ลงทุนไปบ้างแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องจัดการดำเนินการเดี๋ยวนี้ อันนั้นก็ยังพอประคับประคองไปได้แต่ลงทุนเลยปัจจุบันนี้ตอนนี้ไม่ควร เพราะโอกาสที่จะคิดผิดตัดสินใจผิดผ่านวันนี้ไปก่อนดีที่สุดมีคนเข้ามาใส่ร้ายมีคนเข้ามารังแกมีคนเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ทำให้เราเองเกิดความเบื่อหน่ายในที่สุดเราเองอาจจะเกิดความขัดแย้งในตัวเอง เป็นปัญหาทำให้การเงินมีความเดือดร้อนเป็นปัญหาเกิดขึ้นทำให้การเงินมีความสั่นคลอนทำให้การเงินเกิดขาดระบบ ขาดความคล่องตัวระบบการเงินมีปัญหา พร้อมที่จะสูญเสียคนรักพร้อมที่จะมีปัญหาด้านปากเสียงกับคนรักพร้อมที่จะเกิดความไม่เข้าอกเข้าใจกับคนรักระวังให้ดีครับตั้งแต่การงานการเงินความรักสูญเสียเป็นเหตุมีปัญหาหมดถ้าไม่รู้จักระวัง ท่านที่เกิดวันพฤหัสครับ วันพฤหัส เป็นการที่ส่งเสริมดวงชะตาเราให้เราประสบความสำเร็จในทุกเรื่องห้ามอยู่เรื่องเดียว เรื่องของการเสี่ยงด้วยการเงินลงทุน ทำอะไรเกี่ยวกับลงทุนด้านการเงินเทรดเงินหรืออะไรที่เอาเงินไปต่อเงินนี่ต้องระวังที่สุดเกิดการผิดพลาดได้ง่ายแต่ด้านอื่นไม่ใช่ปัญหาที่คุณเองหนักใจทำไปครับเป็นปัญหาติดขัดเรื่องอะไรก็ผ่านพ้นไปได้ ส่วนการเงิน จะมีรายได้จากหลายๆเรื่องโดยเฉพาะงานอดิเรกงานส่วนตัวงานการค้าดีหมด ใครที่ทำงานระบบขายตรงก็จะส่งเสริมให้การเงินความคล่องตัวด้วย เพราะเรื่องการเงินนะครับแต่การเงินลงทุนด้านอื่นยังไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหาที่จะให้ความเดือดร้อนนั้นไม่มี ส่วนด้านความรักคนรักรักคุณครับ และจะทำให้คนอื่นเข้ามารักคุณด้วยระวังเรื่องความรักจะสับสนและซับซ้อนเป็นเหตุให้ความรักเกิดความเสียหายเพราะคุณเองมีความ ลังเลหรือเขวจากความคิดและทำให้ความรักเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนหน้าคนเกิดวันศุกร์การงานดีไม่มีอะไร ทำอะไรก็ได้ลงทุนทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จหมด เป็นความคิดที่ดีโอกาสที่ดีจังหวะที่ดีตัดสินใจได้เลยครับ ส่วนด้านการเงิน รายได้จากหลายๆเรื่องจะเดินเข้ามาแต่รายจ่ายค่อนข้างสูงก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเข้ามากออกมากเป็นยังไงก็ผ่านพ้นไปได้ ส่วนความรักสิ สิ่งนี้ต้องระวังที่สุดเอาอกเอาใจกันหน่อยครับดูแลคนรักให้ดี ส่วนหนึ่งของหัวใจที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเขารักคุณหรือคุณรักเขามากอยู่แล้วคงคิดว่าไม่เป็นปัญหานั่นเป็นปัญหานะครับหากคุณไม่รู้จักดูแลคนรัก เท่าที่เกิดวันเสาร์ครับวันเสาร์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงกับการลงทุนหยุดทุกอย่างไม่ควรลงทุนใหม่ไม่ควรลงทุนอะไรเพิ่ม คิดอะไรก็ได้แต่อย่าเพิ่งลงมือทำการประสานงานการดำเนินการตอนนี้ไม่ควรที่สุดโอกาสเกิดความเสียหายมีแน่ๆและทำให้เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เสียโอกาสในหลายๆเรื่องเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้ ส่วนด้านความรักคนรักเนี่ยเป็นเหตุหนึ่งครับที่ทำให้คุณเองรู้สึกเกิดความขัดแย้งกับการเอาชนะอย่าเพิ่งเอาชนะใครอย่าเพิ่งห้ามหันการเอาชนะกับคนรักคู่รักและจะเป็นปัญหากันในที่สุดได้นะครับนั่นคือวันทั้ง7ที่พยากรณ์ไปไม่ว่าจะเป็นยังไงครับกับชีวิตก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลคนเราเป็นของเราตัวเราเป็นของเราครับอดทนดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันกันไปปัญหาทุกเรื่องมีทางแก้ครับ